สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพามาดูรถเข้าใหม่กันนะคะ จะเป็น Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นรุ่น 1.8 Hybrid Premium ทั้ง 3 คันนี้นะคะ ปี 2021 นะคะ ถ้าคันสีขาวนี้จะเป็นปี 2021.22 นั่นเอง ไมล์ 40,000 เองนะคะ สีขาวคันนี้ก็ราคาดีด้วยนะคะ 3 คันนี้นะคะเข้ามาพร้อมกันวันนี้เลยนะคะ ใครที่หารถใช้งานรถ SUV 5 ประตูอยู่ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ได้รถดีๆ สภาพเดิมๆ ไปใช้งานเลยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้เลย วันนี้ก็พาดูในเรื่องของสภาพรถแรกเข้านะคะว่ารถน่าใช้แค่ไหนนะคะ สีดำก็เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ทั้ง 2 คันด้วยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นกับราคาดีด้วยนะคะวันนี้ก็จะพาดูโครงสร้างเดิมๆนะคะ ที่เข้ามาก็บอกได้เลยว่าดูด้วยตาเปล่านะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ สภาพเดิมมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างจะทำการชงนะคะให้พร้อมตั้งขายนะคะ บอกได้เลยว่าไปไวมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละคันนะคะ ว่าจะมีคันไหนที่น่าสนใจนะคะ มาดูสีขาวกันนะคะสำหรับสีขาวคันนี้นะคะ จะเป็นรถปี 2021.22 นะคะ เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ 40,000 เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันด้วยนะ คันนี้โอ้โห เลขทะเบียนสวยจังเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเก๋ได้นะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ก็แจ้งกันได้เลย ยังไม่มีใครจับจองนะคะ ยังไม่มีใครจับจองเลย เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่วันนี้นะคะรายละเอียดของตัวรถโอ้โห รถด้านหน้าก็สวยนะคะ คันนี้นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ให้มานะคะ แล้วไฟตัดหมอกก็มีให้พร้อมเลย ระบบไฮบริดนะคะพรีเมียมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วเป็นรถที่ยอดนิยมในท้องตลาดใช้กันเยอะมากๆ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ โอ้โห สีสวยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆสันเหลี่ยมก็ยังคมๆด้วยนะคะ สภาพเดิมพร้อมใช้มากๆเลยนะคะ แล้วกระจกรถทุกบานก็ยังเป็นของโตโยต้าด้วย ไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะ เป็นสภาพเดิมๆให้มาแบบนี้ ราคา 719,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าได้ราคาดีมากๆนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 13,000 ประมาณนี้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ ยางติดรถจะเป็นยางมิชลินไพมาซี่นะคะ ซึ่งไพมาซี่ถือว่าเป็นรถที่เป็นยางที่นุ่มเงียบมากๆนะคะ ส่วนปียางนะคะดูด้านนี้นะคะ ปียางได้เป็นยางปีใหม่ๆด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะปรึกษากันได้นะสำหรับเรื่องของการออกรถนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2025 โอ้โห ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ยางปี 2025 เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็เป็นรถ SUV ที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ยอดนิยมจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จากที่เก๋แจ้งนะอ่ะมาดูด้านในนะคะ อาจจะแคบนิดนึงนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะก็จะได้เป็นด้านในนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ส่วนของด้านในนะคะ โอ้โห ด้านในกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านนี่รถยังไม่ได้ทำนะคะ ด้านในหน้าจอให้พร้อมเลย แล้วรุ่นพรีเมียมนะคะ เขาจะได้เป็นตัวหนังสีน้ำตาลนะคะ แต่ตกแต่งมาดีนะคะ ให้ความพรีเมียมมากๆ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลด้วยนะคะ ใครที่สนใจสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าได้รถสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ นี่ดูห้องผู้โดยสารนะ เบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ เบาะหนังสี น้ำตาลนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าให้ความพรีเมียมมากๆนะคะ มาดูด้านหลังกัน ประตูด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะคะ นี่ให้ความอเนกประสงค์มากๆนะคะ คือความคุ้มค่าของคันนี้นะคะ เบาะก็พับได้นะคะ เบาะพับได้ custom ได้วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มานะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้เลย รถโครงสร้างเดิมทั้งหมดมีประวัติการเช็คศูนย์ด้วยนะคะ คันนี้ก็มีประวัติการเช็คศูนย์โตโยต้านะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ก็รีบปรึกษาเกตได้เลย ได้ยางปี 2025 พร้อมสภาพรถเดิมๆแบบนี้คุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะ ได้ยางเป็นยางมิชลินไพวาซีด้วยนะคะ ข้อดีของยางนะคะ การใช้รถยนต์ เก๋บอกได้เลยว่าเป็นใจความสำคัญหลักเลยในการใช้ยางดีๆนะคะ เพราะหนึ่งคือชีวิตของเรานะคะ ในเรื่องของตัวยางก็ถือว่าคือคุณภาพนะคะ คือคุณภาพของการขับขี่นั่นเองนะคะ ให้ความปลอดภัยด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้รีบทักเก๋ได้เลยนะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium แล้วก็คันนี้ได้ปี 2021 ปี 2021.22 นั่นเองนะคะ ไมล์ 40,000 เท่านั้นกับความคุ้มค่านะคะ สนใจก็ทักกันมาได้นะคะ มาดูอีก 2 คันนะคะสำหรับ 2 คันนี้จะเป็นรุ่น 1.8 Hybrid Premium เช่นกันรถปี 2021 นะคะ ถ้าสนใจนะคะกับรายละเอียดของ 2 คันนี้นะคะ ราคา 699,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถราคาดีด้วยนะคะ ได้รถราคาดีด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นปี 2021 นะคะ สภาพเดิมนะคะ อาจจะแต่งด้านหน้ามานิดนึงนะคะ อาจจะแต่งด้านหน้ามานิดนึง คันนี้ก็เป็นระบบแบบไฮบริดด้วยนะคะ สีดำคันนี้ใครสนใจนะคะ ก็ถือว่าได้โครงสร้างเดิม ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ฝากระโปรงเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานเช่นกันสีดำนะคะ บุคลิกเข้มๆนะ ใครสนใจก็แจ้งกันนะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ จากโรงงานโตโยต้านะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี 2023 นะคะโยโกฮาม่านะคะ แล้วก็ด้านในซุ้มล้อไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆนะคะ โครงสร้างเดิมให้มาทั้งหมดเลย แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ อย่างที่ดูเมื่อกี้ไม่มีร่องรอยบุ๋มเลย สันเหลี่ยมให้คมๆนะคะ แล้วก็ตัวกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Toyota อยู่นะคะ เป็นรถที่ออปชั่นดีนะ รุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยสำหรับ Toyota ขายดีมากๆนะคะ มือหนึ่งก็ป้ายแดงก็ขายดี แล้วมือสองก็ขายดีนะคะ เพราะว่าราคา save ลงนะคะ ราคา save ลงจากป้ายแดงเยอะเลยนะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถใช้งานเก๋แนะนำเลยนะ เป็นรถที่ใช้ดีนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย เดี๋ยวมาดูด้านฝั่งห้องผู้โดยสาร คันนี้นะคะ เลขไมล์ก็ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้สอบถามข้อมูลเก๋เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็พาดูสภาพรถแรกเข้า คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยมากๆนะคะ ถ้าสนใจสีดำกับเลขทะเบียนนี้นะคะ ถูกโฉลกกับเลขทะเบียน 621 แจ้งเก๋ได้นะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนี่ มาดูด้านในฝั่งคนขับกัน นี่นะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction มานะคะ แล้วหน้าจอมีให้พร้อมกล้องหลังมีให้นะคะ กล้องหน้าก็มีให้นะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 80,000 เท่านั้นนะคะ กับราคาสุดคุ้ม 699,000 บาท โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะ Toyota Corolla Cross นะคะ ถือว่าเป็นรถที่มีระบบความปลอดภัยสูงนะคะ แล้วก็ออปชันต่างๆนะคะ ขับขี่สะดวกสบายนะคะ ออกเดินทางไกลเก๋ชอบมากเลยคันนี้นะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ กับราคา 699,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 ประมาณนี้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ได้รถปี 2021 ไปใช้งาน คันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเช่นกันนะคะ ถ้าสนใจเลขทะเบียนถูกโฉลกกับเลขทะเบียนนี้รีบทักหาเกตได้เลยนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้มาอยู่ที่ 90,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเช่นกันนะคะ เป็นรุ่น 1.8 Hybrid Premium เช่นกันนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้รถใช้งานนะคะ แจ้งกันได้นะ เลขทะเบียนสวยเช่นกัน 783 นะคะ คันนี้นี่สภาพเดิมทั้งหมดนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการชงนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมรถยังไม่สวยยังไม่อะไรแต่นี่เป็นพาดูโครงสร้างเดิมนะคะ ที่เข้าใหม่แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ ขายดีมากๆ เข้ามายังไม่ทันถึงยังไม่ชงด้วยซ้ำนะคะ ติดจองไปแล้วนะคะอ่ะคันนี้ล็อก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวดูด้านนอกก่อนนะคะ ดูด้านนอกก็ได้นะคะ โครงสร้างเดิม มีประวัติการเช็คศูนย์โตโยต้าด้วยนะ คันนี้นะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอด มั่นใจได้นะคะ เราไปดูในส่วนของยางกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยางได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ส่วนปียางเดี๋ยวเกดเช็คให้นะคะ ถ้ายางปีเก่าเราก็เปลี่ยนให้คันนี้ได้ปี 2024 นะคะ ตัวยางได้เป็นยางปี 2024 ถือว่าได้ยางปีใหม่นะคะ ก่อนรับรถนะคะ เราทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะทำสปาด้านนอกด้านในเช็คในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ เช็คแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานแน่นอนนะคะ แล้ว Toyota Corolla Cross ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วใช้ดีในท้องถนนมากๆนะคะ คือเป็นรถที่ขับดีออปชั่นดีนั่นเองนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีให้แน่นๆนะคะ สนใจนะคะอยากได้ทั้ง 3 คันนี้นะคะ ทักหาเกตเบอร์ด้านล่าง เบอร์ด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ติดต่อเกมาได้เลยนะคะ ได้รถดีๆ รถสวยๆ ไปใช้งานกันแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม วันนี้เก๋ก็พาดูรถสภาพแรกเข้าแบบนี้คือสวยมากนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน เรามี warranty ให้นะคะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะอาถ้าสมมุติว่าลูกค้าตรวจสอบเช็คเจอนะคะ ว่ารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ลูกค้าสามารถเอารถมาคืนเราได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวรถจะทำการชงนะคะ จะถ่ายรีวิวให้ชมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ